คืออะไรอ๋อเราไปพูดตรงนั้นแล้วเราเลยกลับมาตรงนี้ใช่ไหม นะอ๋อไปแล้วเนี่ยตรงเนี้ยใช่ป่ะ นะ ปรมัตถ์ก็คือปรโม อุตตโมอวิปริโตอัตโถติปรมัตโถ สภาวธรรมที่มีจิตเป็นต้นชื่อว่าปรมัตถ์ เพราะมีอรรถว่าเป็นไป เป็นเนื้อความไม่วิปริต เป็นสภาวะที่ยอดเยี่ยมสูงสุดคือไม่วิปริต ไอ้ยอดเยี่ยมก็จะมีได้แล้วพระนิพพานนะ แต่ไม่วิปริตมันก็คือ แต่จิตเจตสิกรูปที่เหลือแล้วกัน นะอันนี้ยอดเยี่ยมเขาบอกว่าคำว่าปรมัตถ์มีอีกวัจนถาอีกอย่างหนึ่งว่าปรมัตสะอุตมัสสะญาณสะโถโคจโรติปรมัตโถ สภาวธรรมที่เป็นมีจิตเป็นต้นชื่อว่าปรมัตถ์เพราะมีความหมายว่าเป็นสภาวะที่เป็นอารมณ์ของพยานอันยอดเยี่ยม คือสูงสุดสรุปว่าสมมุติบัญญัติ ปรมัตถ์นั้นมีความแตกต่างกันคือสมมุติกับบัญญัติมีความต่างกันโดยพยัญโดยศัพท์เหมือนกันโดยอรรถ ที่บ่งถึงชื่อ นะโวหารที่ชาวโลกสมมุติเรียกขานกัน เป็นอสังขตะ ไม่มีจริงโดยสภาวะ ส่วนปรมัตถ์นั้น ต่างจากสมมุติและบัญญัติ ทั้งโดยศัพท์และอรรถ มีทั้งที่เป็นสังขตะและอสังขตะ เป็นสิ่งที่มีจริงโดยสภาวะสมดังคำที่กล่าวที่ปรากฏในคัมภีร์วินัยบริวาร และคำอธิบายดังนี้ว่าอนิจจา สัพพสังขาราทุกขานัตตาจะสังขตา นิพพานันเจวปัญญติ อนัตตาอิตินิชยาสังขารทั้งปวงที่ ปัจจัยปรุงแต่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นิพพานบัญญัติท่านวินิจฉัยว่าเป็นอนัตตาสังขารทั้งปวงไอ้ที่มีที่เดียวด้วยนะเนี่ยนะ ในพระไตรปิฎกที่บอกว่านิพพานเป็นอนัตตามีอยู่ที่ นี้ที่เดียวนะ ที่อื่นก็จะไม่มีการพูดไปตรงๆสัพเพธัมมานัตตาติในที่นั้นเอาเฉพาะขันธ์ห้านะ สังขารทั้งปวงที่ปัจจัย ปรุงแต่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาและนิพพานบัญญัติท่านวินิจฉัยว่าเป็นอนัตตาคำแปลบาลีว่านิพพานันเจวะปันนัตติอนัตตาอิตินิชยาว่าและบัญญัติคือนิพพาน วินิจฉัยว่าเป็นอนัตตานี้มีปรากฏในคำแปล จริงๆบัญญัติคือพระนิพพานมันแปลอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> มันต้องแปลว่านิพพานและบัญญัติไอ้นี้ถ้าแปลว่าคือเนี่ยมันเป็นอะไรครับตุริยาธิ ธารณะนะ อุเพตปุริสาอมาทโยประเพทิ อะไร นะ ทวิปเทตุริยาธิกรณีกรรมทา ทโยบทสองบทนะที่มีเนื้อความเท่ากันนะแต่ที่แปลแบบเนี้ย คุณจะรู้ถึงความสำคัญของคำแปลถ้าแปลว่าคือ แสดงว่าสองอันนั้นมีเนื้อความเท่ากันไหม สรุปก็คือนิพพานบัญญัติคือพระนิพพานในชิปเป็นหงายท้องนะบัญญัติคือ นิพพานโอ้ แปลกันไม่ได้นะ บัญญัติแปลว่าคือตรงนี้แปลว่าคือไม่ได้แปลว่าแล้ว แต่ตอนนี้ทำไงได้อะมันแปลไม่ออกมันต้องลอกๆกันไปวะเนาะใช่ป่ะ ไม่รู้อะไม่รู้มันก็ต้องลอกๆกันไปจะมีกี่ฉบับก็ลอกกันหมดอะพอเอาของเก่าก็เอาของใหม่ก็เอาของเก่ามาลอกแล้วไปคิดเองเป็นฮีโร่ไมซินก็กลัวผิดอีก ใช่ไหม ตถนันตรายะปณะสมุฏฐานกถายะอนัตตาอิตินิชยาติอนัตตาอิติวินิชิตาก็ในสมุฏฐานกถาซึ่งเป็นลำดับ ถัดจากโสรสมหาโสรสมหาวาระนั้นพึงทราบวินิจฉัย ดังนี้คำว่าวินิจยาเป็นอนัตตาอนัตตาอิตินิชยา และ ว่านิพพานและบัญญัติท่านวินิจฉัยว่าเป็นอนัตตา นะ นะครับนี่เขาก็แปลไว้นะ ในพุทธานกถาซึ่งเป็นลำดับถัดจากโสรส มหาวาระนั้นพึงทราบวินิจฉัย ดังนี้คำว่าวินิจฉัยว่าเป็นอนัตตาอนัตตาอิตินิจยาความว่าสังขตธรรมและบัญญัติถ้าอย่างนี้แปลดี นะคืออะแล้วทำไมเป็นพระนิพพานวะ <laughs> อสังขตธรรม และบัญญัติเนี่ยโอเค เนี่ยคือพระนิพพานไม่โอเค นะต้องว่านิพพานเป็นต้องเพราะข้างบนมันนิพพานคือเนี่ยกระถามอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ นะครับ นะตรงนี้ไม่มีศัพท์ด้วยเลยเนี่ยอ๋อมันมาจากนี่วะ มันมาจากอรรถกถาอ๋อ ไม่มีกันนะ อันนี้ผิดไม่ต้องไปดูมันนะครับนะ จะรู้ว่ามันเป็นวิสัยของคนทำงานแล้วกันนะใช่ไหม มันก็วิสัยผิดก็เป็นเรื่องได้แต่คนทำงานนะถ้าเกิดคนไหนไม่อยากผิดก็อย่าไปทำนะครับเดี๋ยวผิดนะยุ่งเลยนะคุณนะ ผิดบาปตายห่าเลย นะแล้วทำไงครับเลยไม่ต้องทำใช่ไหม มันทำมันก็เป็นการเรียนรู้ว่าถูกบ้างผิดบ้างอะไรไปเรื่อยๆนะครับนะ มันจะมีไหมคนที่ นะครับ มันต้องถ้าจะแปลให้มันถูกก็ต้องแปลว่า นิพพานและบัญญัติก็เป็นอสังขตธรรมเพราะไม่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง นิพพานและบัญญัติก็เป็นอสังขตธรรม พระนิพพานเป็นอสังขตธรรมบัญญัติก็เป็นอสังขตธรรมเพราะไม่ถูกปัจจัยปรุงแต่งให้เกิดขึ้น นะ แค่นี้พอละ มึน <laughs> นะ นิมนต์คุณ เยอะตอนบ่ายๆแต่ จริงๆอยากจะแปลอะไรไอ้มัชชารีหุตวานิพันตินั่นน่ะมันมีอยู่ในฎีกาของอศีลขันธวรรคอภินวัตฎีกาใหม่ นะ เดี๋ยวว่ากันนะ นี่เลิกเร็วนะให้คุณจะได้รักษาสุขภาพดีๆนะครับไม่ป่วยไม่ไข้พักผ่อนบ้างนะคุณนะ มึน